ทาน 100 ให้ได้เงินพัน ทานพันให้ได้เงินหมื่นเด้อ นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน ไปใสมาใส ความว่าอึดความว่าอยากอย่าให้มีแก่เจ้าเด้อ ลูกหลานอายุมั่นขวัญยืน ไปค้าขายหงายมือ ให้ได้ผลกำไร ความขี้ไห้ ความขี้ร้ายอย่ามาก้ำมากายใส่เฮือนใส่ซานเด้อแม่ใหญ่เด้อ
สาธุ
ลองขึ้นนำเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเก่งรอบนั้นก็คือกัน ได้ฮอดนั่นแหละ อันที่สอง แต่อันหนึ่งนั้นแฮ่งหลายแฮ่งดีมาก บ่ย้านบ่ถอย
ของระฆังก็เตรียมเด้อ เตรียมของระฆัง ระฆังก็ลั่นด้วย ฆ้องก็ลั่นด้วยนะ มีระฆังบ่ มองมองนะ มีอยู่บ่ระฆังนะ คันไผเป็นเจ้าภาพถวายนะ เข้าไปตี
ตีในละครั้งทางในนั่น
เดี๋ยว เอารอเลิกก่อน รอผู้ขึ้นก่อน พร้อม อ้าว ได้ฤกษ์ได้ยามเด้อ ได้ฤกษ์เด้อ ยกฉัตร ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล ทิตาปารังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานังอาคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเน ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปะราชิตะปัลลังเก สีเส วิโปกขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อาคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ อันด้ายสายสิญจน์นี่ ผู้ที่ปล่อยหัวสุดท้ายนี่ให้ถักปมไว้ ถักปมไว้แล้วปล่อย อันผู้จับนี่ก็จับซื่อๆ มันสิไหลเองนี่ นี่ ม้วนไว้ก็ดี ม้วนไว้ มันสิไหลไปเองดอกนี่ บ่แม่นสิดึง ดึง ดึง มันคา มือเพิ่นมือโต ผู้จับก็จับไว้ ผู้ปล่อยก็ปล่อยผู้เดียว
มีอยู่ ข่อยอยู่วัดปียังบ่ทันมีผู้
นี่ นี่ ขอดไว้นี่
สัตว์อยู่เดียวนี่
ขอดปมไว้ซะก่อนนี่ นี่
จ้า จ้า นำกันนั่นแหละ เฮาเป็นคู่กัน
อาจารย์มื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่เนาะ เพิ่นว่า อัน
เอ้ย อย่าลืมเมื่อพุ่นละ
โอ้ย
ย้ายไปทาง
มันได้เด้อ
เขาก็บอกมาหน่อย
ฮอดบ่แต่บ่ได้มา
โอ้ย
มาบ่ทัน
บ่เป็นหยัง
สอง
อันนี้ท่านนี่แหละ
เอาอีกหลังนึง เอาขึ้นอีก
เพิ่นยังหวังว่าเพิ่นสิได้อุ้ม
แนมหาเจ้าอยู่หั่นนะ
โอ้ย ก็
เอามาอีก
เมือฮอดก็ตี 5 กว่า
เอามาอีก เอามาอีก ยามเด้อ ตีฆ้องตีระฆังคืน ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธี เต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ เชื่อข้อยโลด ง่าย ขุดน้ำบ่อก่อสอดศาลา ยกขาผู้เฒ่า นี่ มายกขาผู้เฒ่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างเพิ่นสา เฮาต้องมายกมาย่อไว้ บุญเฮาได้เฮ็ด เห็นบ่ ซุมคลำนี่ เห็นบ่นี่ เบิ่งดูนี่ นี่ ซุมคลำนี่ นี่ นี่ ชาตะมรณะนี่ เห็นบ่ เอิ้นมากินก็กินบ่ได้ ซุมคลำน่ะนี่นั่นน่ะ ให้เฮาน่ะบ่แม่นซุมคลำ ซุมเฮ็ด ซุมสร้าง ซุมสา เอามัดเด้อ มัดยอด เอามัดยอดฉัตรเอาเด้อ คุณโยมเด้อ เจ้าภาพ เจ้าศรัทธา ให้ได้มัด โยโย่ ขึ้นดีๆ เด้อ ให้ตกเลยมาทางพุ้นก็บ่เป็นท่าเด้ คันพร้อมก็เอิกมาเด้อ เทิงก็ได้ จับแล้วบ่สายแนนนี่ จับแล้วบ้าง จับสายแนนเด้อ นี่สายแนนหน้าเกียมหมู่เจ้านะ อธิษฐานเอาแน่ เพิ่นบ่มา ในเฮือนบ่มา ลูกหลานบ่มาก็เฮ็ดบุญนำแม่เด้อ พ่อเอ้ย แม่เอ้ย ลูกเอ้ย เว้าเอาตัว ทางเทิงยังบ่พร้อม ใจเย็นๆ เอาได้เนาะ ญาติโยมเอาพร้อมเด้อ คุณญาติคุณโยมเด้อ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปรา เต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตเถ ปทักขิเณ เอายอดนี่ยอดที่ 4 เด้อ ยอดที่ 4 4 4 ได้บาดนี้ตัวสุดท้ายได้สำหรับการยกฉัตร การยกฉัตร ได้ฤกษ์ได้ยาม ยกฉัตรที่ 5 ขึ้นสู่ชั้นฟ้าเด้อ บัดนี้เด้อ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล ปราชิตปารังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ มุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตเถ ปทักขิเณ 9 นาฬิกา 2 นาที ยกฉัตรเรียบร้อยแล้ว 9 นาฬิกา 2 นาที ฤกษ์งามยามดี อุดมสมบูรณ์เด้อ ฤกษ์ยามนี้เด้อ ได้ จำได้แต่หน้าเด้อแม่เด้อ หลายปีบ่ได้มาเด้อ 9 นาฬิกา 2 นาที ฤกษ์งามยามดี อุดมสมบูรณ์เด้อ พร้อมบ้านพร้อมเมือง ถูกต้องพร้อมกัน ฮะ ทาน 100 ให้ได้เงินพัน ทานพันให้ได้เงินหมื่นเด้อ นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน ไปใสมาใส ความว่าอึกความว่าอยาก อย่าให้มีแก่เจ้าเด้อ ลูกหลาน อายุมั่นขวัญยืน ไปค้าขายงายมือ ให้ได้ผลกำไร ความขี้ไห้ ความขี้ร้าย อย่ามาก้ำมากายใส่เฮือนใส่ซานเด้อแม่ใหญ่เด้อ เงินก็บ่ได้จักบาท
ทั้งสองถวายพระอาจารย์
น้ำฮ้อนเด้นี่ฮะ
คือบ่เด็ดเอา เด็ดเอาไปไว้เป็นของมงคลเด้อ เฮาบ่ได้ยกมือเด้อสาธุ
แบ่งกันเด้อ ด้ายสายสิญจน์นะแบ่งกัน ผู้ละวา ผู้ละแขน ผู้ละศอก เอาเมือมัด หมด บ่มีไผมัด